ไม่เข้าใจ ทำไมไม่เอาถุงให้ผมขับ
นะ
ทำไมไม่เอาถุงให้ผมขับ
มันบอกมันไม่เอา ไอ้เหี้ยนี่กูวันหลังต้องตีสามแล้วมึงอ่ะ มันรวมตัวกันนะ
เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง BMS ZingZaDD นะครับผมตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางไปงาน Motor Expo นะครับ ก็คลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นการพากย์นะครับผมเพราะว่า ไม่มีอะแดปเตอร์ต่อไมค์นะครับก็จะพูดอย่างนี้เป็นพักๆนะครับผม
มึงคอยเอาโทรศัพท์กูออกมาถ่ายก็ได้ กระเป๋าหน้าสุดอะ
ก็ทีมนี้ตอนแรกก็ไปกันเยอะนะครับแต่ว่าตอนท้ายมาคนนั้นไม่ว่างคนนี้ไม่ว่างก็จะเหลือกันอยู่ไปกันประมาณ 6 คนนะครับมา ก็ทริปเราก็ไม่ใหญ่มากนะครับไปกัน4คันผม R15 2คัน110 1คันนะครับก็จะเป็น CBR 150อีก1คันนะผมขับกันเรื่อยๆครับเพราะว่าเรามีเวฟมาด้วยก็ต้องขับรอกันนิดหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะครับก็ไปรับชมคลิปเลยนะครับผม
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
ไม่น่าสระผมมาเลยเฮีย
สระผมมา
ไม่พอสระแล้วผมแม่งลื่นไงพอลื่นปุ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
มันจะมีสระผมด้วยเหรอวะ
ฮะ
มันจะมีสระผมเป็นด้วย
ไอ้เฮียมึงคิดกูโซโมขนาดนั้นเหรอวะ
เออดิ
โอ้ยเฮียนี่ เอ้ย เอ้ย โรเล่นมาทู
เฟี้ยวเหรอ
มึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอวะ
เฟี้ยวเหรอ
คิดมึงเฟี้ยวเหรอ
มาวะ
เชี่ยนี่
ไม่แน่จริงหรือเปล่าแน่จริงก็ข่าวมาดิ
เชี่ยนี่
แย่ว่ะ
เงียบปากไปครับ
โอ้โหไม่ไปแล้วยังไงก็มาได้ ใช่ไหม เจ๊
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
โอ้โหเฮียแล้วอย่างงี้กูท้อเลย ไอ้เฮีย ใครจะไปขนาดไหนก็ไปกูไปแค่นี้แหละ รถกูเพิ่งล้างมาไอ้สัตว์ กูไม่บีดด้วยกูไอ้เหี้ยแม่งเต็มล้อกูเลย
ไอ้เหี้ยตอนแรกออฟรันบ้างปิดเฉยเลย ไอ้เหี้ยกูนึกว่ารถไม่ไปกูก็บีบแต่ไอ้สัตว์รถไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยหันมาดูแม่งปิดขึ้นไปเฉย
ไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมตามไปให้แม่งหลุดหมดล้อก่อน
'Cause you can't stop From shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
จอดนู้นดิ
มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
จอดนู้น จอดนู้นกัน โอ้ย หาอะไรกินนะ
ไอ้เนี่ยกูก็แทบนุกเลยเนี่ย
เมื่อกี้ไงเข้าผัดเซเว่นวะ
กินข้าวยัง
ยัง
ยัง รอพวกมึงอ่ะ
กินยัง
กินข้าวอย่างเงี้ย
พวกมึงกินกันยัง
อาหารน้ำสร้างกันนู่นน่ะ
เอาละ
ไอ้มึงยัง
อะไรวะ
ข้าว
ยัง
ไปได้หาอะไรกินกัน
แม่ถ่ายหมด
เอ้ยดินัทต้องเปลี่ยนแล้วนี่ดูลุมล้อมไงลุมล้อมต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ทำลูกเนี่ย
เดิมๆเฮ้ยเน็ต103ไม่นะเดิมๆอ่ะ
เหี้ย
103เลยเดิมๆอ่ะ ไม่มีอะไรเลย103
เอางี้กูใจให้แบบเลยเฮ้ยเหี้ยอะไร
เหี้ย110คนสุด
เอวพิว110
เอวพิวร้องสุดจัดอ่ะ
โอ้ย
ก็ตอนที่พี่เห็นทาง ทางฝั่งโลกยาวอะแล้วพี่ขี่ไอ้น่ะ ขี่แบบขี่แซงอะ ไอ้ที่ร้องสุด ตามตอนนี้อะ
พิวเอวพิว ที่ตรงที่เขาพาแซงตรงเส้นนั้นน่ะ รถแม่งปวดมารถเขาเล็กไงเขาก็เลยไปได้ไง
เออ
แล้วเรารถใหญ่ไอ้เหี้ย
ใหญ่เลย
ก็เราจะมีไว้ทานข้าวกันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าบางคนยังไม่ได้ทานข้าวมาเลยรวมถึงผมด้วยแบบ คือแบบโอ้อาการโคตรหิวเลยขับมาแบบ40-50 โลยังไม่ได้กินข้าวเลยตื่นตั้งเช้ารอเพื่อน เพื่อนจะมาก็จะบ้าตายแบบหิวข้าวนะทุกคนด้วยการแวะกินข้าวเรียบร้อยก็ ไปขับกันต่อเลยครับ
We were traveling the mountains just to find out how to seas. We sat down by the fire.
ก็เดี๋ยวด้วยเรื่องที่ว่าคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนใกล้จะถึงเลยแล้วกัน
No, we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, stuck in under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
เป็นยังพี่
พี่รู้ไหมเนี่ยเขารอพี่คนเดียวเนี่ย
เฮียก็จะพูดเต็มอยู่
เออ ถ่ายว่าจะเป็นกระเป๋า
ไม่เป็นไรทุกคนอีก5 คนกำลังรอคุณอยู่ครับ อีก5 คนกำลังรอคุณอยู่
พี่ช้าจังเลย ตัดตักเต้นนะ แบบเหมือนเยี่ย
ไอ้เหี้ยเวชชอบตอนนี้
ตัดเป็นควาย
เออ
เอาทำไมกูโดนอ่ะ
ก็ไม่กล้าอ่ะ
สรุปใครขับอะไรเนี่ย
กูชอบเวฟ
โอเค รอเท เปิดหนังโป๊ด้วยมึงยังจะมากูอีกเหรอไอ้เหี้ย
เออก็มากับมึงไง
โอ้ยเหี้ยปกติก็ตามไม่ทันอยู่แล้ว ยังจะมาซ้อนกูอีก
ก็นิ่มใกล้ถึงแล้วไง ไม่ได้ไกล
ไอ้เหี้ยล้อตูดว่ะกูเปลี่ยนไม่เอาละไอ้สัส เร็ว มาดิ พี่รักมึง เดี๋ยวแต่ล้อตูดอ่ะพี่นัทขาตั้ง
ไม่ต้องมาลากกู
จะไปแคสรถกูปีอะไรเหี้ย ที่ไหนวะ
ไปกันต่อวะ
เฮ้ยพี่นัทพี่แบงค์ ไปไหนเขาวะน่ะ
เออ
ไม่บอกให้แบงค์คนละร้อยอ่ะ เขามาแล้วเอาเดินไปเดินไป
แบงค์กูไปไหนอะ ไม่ใช่อันนี้เหรอ ไม่สะพานสอง สะพานสองเมืองทองไง แบงค์ อันนี้เหรอ มีเขียนว่าทางเข้าไงคงไปได้เหมือนกันแหละ
กูชิว ฮะ ไม่เป็นไรหรอก เนินเหี้ยเลย นี่เลยเฮีย ถ้ากูเก็บตังค์หน่อยกูได้คันนี้ไปแล้ว
แล้วก็เก็บสักล้านหนึ่งกูได้เอาวันเอ็มไปละ
นั่นมึงไม่ได้เก็บอะไรที่นี่มึงเอาทั้งหมดเลย
เอ้าก็มึงบอกเองไม่ใช่ไง เอ้าก็ล้านหนึ่งไงก็เอาวันเอ็มมาล้านสองเอง
เออ เฟี้ยวอ่ะ อย่าเอามันเฟี้ยวเอามันเท่ว่ะ
แรงเว้ย
อืม
900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหี้ยโคตรแรง ของแท้ว่ะ
คันนั้นนะ900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แน่ฮะ
เนี่ย
300
เนี่ยอาร์34ไอ้เหี้ย
เออ เชีย แม่เหี้ยR34 ขาด GTR
เฮ้ยพอวอลเกอร์ต้องคันนี้ เนี่ยดอม
เดี๋ยวตายตัวไหน
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วทุกคน
GTR ไอ้เหี้ยคันจริง
มีหนึ่งบุคคลยูทูบเบอร์ที่มีอยู่
คันจริงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เท่าที่รู้จักนะ
ใครอ่ะ
พี่แว่น พี่แว่นเอพีไทยแลนด์ เขามี R34 อยู่
อะไร
โตโยต้าซูปรา
ก็ในส่วนของพวกรถยนต์เนี่ยผมจะไม่ขอสาธยายเยอะแล้วกันนะผมไม่ได้ตั้งใจมาจะมาดูรถยนต์อยู่แล้วที่จะมาดูก็มีแค่ 34 เท่านั้นแหละแล้วก็ จริงๆตั้งใจจะมาดูแค่ CX-10 นะแล้วก็มีมาลุ้นว่าจะมี H2 Sport มาตั้งโชว์ไหมคือแบบ อยากลองนั่งดูสักครั้งแบบแบบ เคยได้เจอนะเจอบ่อยอยู่นะ H2 อะแต่แบบ ไม่เคยได้สัมผัสอะอยากลอง นี่ลืมไปอีกคันนึงเลย R7 ตั้งใจอยากมาดูเหมือนกัน แบบเห็นครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันพอๆ R15 เลยนะแบบ ดูมันเล็กมากแบบเล็ก เล็กแจ๋ ก็นี่ CX-10 ตัวใหม่แบบเฮ้ยมันสวยนะเว้ยคันจริงแบบ แม่งหล่อเท่เลยแบบอารมณ์แบบว่าผมก็ยังชอบตัวเก่ามากกว่าอยู่ดีแบบ
ตัว FDK ไปแล้วด้วย
ถึงเป็นตัว R ตัว R แม่งสียังจืดเดี๋ยวบอกเลย
โยชิมุระ
โกเฮทูไอ้เหี้ยเนี่ยหน้าใหม่แม็กจัด สูงอาจจะไม่เท่านะแต่กว้างกว่า
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่CBR 1000 Triple R แล้วก็เป็น600 RR นะครับผมก็ มาใหม่แหละผมก็จะมาดูแต่งานที่แล้วแต่ก็ไม่ได้มา งานนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาดูหรอก มันผ่านก็เลยแวะมาดูแบบก็สวยอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละ
แค่ไปก็ต่างกันแล้ว
เป็นสายเข้ามานะแต่ตอนนี้ตังค์ไม่มีขับ R15 ไปก่อน
ว่าครับน้องสาวขึ้นรถฟรีไหมจ๊ะ
โอ้ยพวกนี้ไม่เก่งอ่ะ
อยากได้ชื่อเพลง อยากได้ชื่อเพลง
โอ้เกือบลืมไปเลย ลืมรถในฝันนะไงเนี่ย Nissan GTR R35 นะแบบ
อะไรนักหนาเนี่ย
คือแม่งหล่อแบบชอบอ่ะแบบอยากได้อะตังค์ไม่มี โอ้ใครบริจาคตังค์ผมเลยเซอยากได้รถฝันเลยอ่ะเขาจอดคู่ H2 นะก็นี่ดูโหโชว์รูมเขา มีให้ลองขับรถด้วยในเกมแบบสุดยอดเลยใครชนะได้ AirPods ด้วยนะเว้ยแบบ ฟังไร้สายบอกว่าเขาแบงค์อ่ะโธ่ ก็แหละผมก็แพ้ครับแต่กว่าคลิปนี้จะลงงานเขาคงหมดเวลาไปแล้วล่ะ ก็ดูคลิปผมไปแล้วกันนะครับมีไม่เยอะหรอกเท่านี้แหละ
พี่ขอคูปองหน่อยครับ
เพชรภูมิครับ เหมือนเดิมแหกแล้วทำเหมือนเดิม
ลดเกียร์ก่อนลดเกียร์ก่อน หักขวาไม่เข้าเกียร์หนึ่งดิ
ต้องเห็นช็อตเมื่อกี้หมุนอยู่
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับการเดินทางไปงาน Motor Expo นะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการพาไปดูคร่าวๆดีกว่าใช้คำว่ารีวิวไม่ได้หรอก ถ้าจะมีข้อมูลน้อยขนาดนี้นะครับก็แบบ ก็เป็นทริปแรกของบางคนนะครับก็เลยว่าพาเขาขับรถระยะไกลเล่นหน่อยแบบก็ถ้าใครใจดีก็ฝากไปติดตามผมบน TikTok และ Facebook นะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ตรงนี้เลยนะครับ มีทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะครับจริงๆมีช่องทางอื่นด้วยแต่เอาแค่นี้ไปก่อนขอบคุณนะครับ